เหมือนเครื่องนวดเลยจริงๆสักพักจะต้องหลับแน่สบายเบอร์นี้แหละเลิศมาดี สวัสดีค่ะ มินนิชชาบุญญากรนะคะ มินเป็นเจ้าของช่อง YouTube Channel มินนิชบล็อกเกอร์หน้าเหวี่ยงนะคะ วันนี้มินมาอยู่ที่อิสวีคลินิกนะคะ ซึ่งคลินิกเนี้ยเขาเป็นคลินิกที่ยืนหนึ่งเรื่องลดไขมันอยู่แล้วนะคะ คือจะบอกก่อนว่ามินเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านต้นแขน ใครที่ดู IG Facebook เนี่ยจะเห็นเลยว่ามินจะต้องมีมุมหลบกล้องนะคะ แบบหลบแขนตัวเองคือจะไม่มั่นใจเลย แต่วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่อิสวีคลินิกเนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เป็นการลดไขมันด้วยความเย็นค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่าไม่เจ็บเลย แล้วก็ชิลมากๆนะคะ มินก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วต้องรีบพุ่งมาเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกับมินเลยค่ะ
ที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้เนาะก็คือตัวการใช้ไครโอก็คือกับความเย็นเฉพาะจุด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่งเครื่องที่เราจะใช้ก็คือ Cool Shaping เป็นในลักษณะของการส่งผ่านความเย็นเข้าไปที่ใต้ชั้นผิวหนังเพื่อให้ไขมันตรงนั้นมีการขจัดออกในส่วนบริเวณที่เราต้องการ ตัวเครื่องเนี่ยเราส่งผ่านความเย็นเข้าไปใต้ชั้นผิวหนัง
อืม
นะครับมันมีงานวิจัยชัดเจนเลยว่าเซลล์ไขมันคนเราจะสลายหรือว่ามีการ necrosis หรือว่าตายในอุณหภูมิ-4 องศา และ preserve หรือรักษาผิวหนังด้านบน
อือหือ
ไม่ทำลายผิวหนังด้านบน
อืม
ไม่ทำลายกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านล่างโอเคงั้นวันนี้เราพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดสัดส่วนกันก่อน
ได้ค่ะโอเคค่ะ
นะครับ
เหมือนเครื่องนวดเลยจริงๆ
นะครับ เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย แล้วเย็นๆแบบสักพักจะต้องหลับแน่
ดีครับ
นะคะสำหรับใครที่แบบกลัวเจ็บกลัวเฮ้ยเจ็บหรือเปล่า ไม่เจ็บเลยนะคะ เพราะว่ามินเนี่ยเป็นคนที่นอยกับความเจ็บมาก ถ้ามินทำได้ คนทำได้ค่ะ ไม่เจ็บเลยสบายมากชิล คุณหมอคะแล้วไอตัวอันเนี้ยมันสามารถใช้กับส่วนไหนได้บ้าง
จ๋า ครับ ก็เครื่องนี้นะครับจริงๆทำได้ทุกส่วนที่มีไขมันเนาะบริเวณตรงไหนก็ตามถ้าเราวัดชั้นไขมันมากกว่า 0.6 เซนหรือว่า 6 มิลขึ้นไปก็คือสามารถดูดได้หมดทีนี้บริเวณที่ทำได้ก็อย่างเช่นหน้าท้องทำเยอะมากก็คือบริเวณหน้าท้องล่างเนาะ บริเวณแขนก็ทำได้นะครับหรือว่าส่วนบริเวณที่มักจะใช้คำว่า love handle area เนาะบริเวณอกเอวด้านข้างสองข้างนะครับขาด้านในก็ทำได้ขาด้านนอกก็ทำได้จุดตำแหน่งเนี่ยมาตรวจร่างกายก่อนถ้ามีไขมันก็คือทำได้นะครับ
ที่สุดของความชิล นี่นะคะเราก็ทำแล้วเราก็แบบ หิวน้ำมากคอแห้งเราก็แบบว่าจิบชาสวยๆ คือมันชิลมากเลยนะ สบายมากจริงๆ คือถ้ามี Netflix ก็ดู Netflix แล้วว่าชิลมากค่ะ ใครที่แบบว่าลังเลว่าอุ๊ยเจ็บไหมอะแล้วแบบไม่สบายตัวหรือเปล่า เนี่ยสบายเบอร์เนี้ยแหละ เลิศมาดี คุณหมอคะทำแล้วมันนานไหมคะมันถึงจะเห็นผล
อ๋อโดยปกติแล้วหลังทำเราจะวัดผลลัพธ์กันที่3สัปดาห์ ก็คือในช่วงแรกเนี่ยเราต้องรอให้ตัวไขมันนะครับมันมีการสลายแล้วก็ให้ระบบน้ำเหลืองเราเก็บไว้ก่อน
มันจะค่อยๆเล็กลงเหรอคะในสามสัปดาห์
มันจะค่อยๆเล็กลงใช่ ใช่ประมาณ3อาทิตย์เราจะวัดผลกันที่1รอบแล้วก็จะทำซ้ำอยู่ที่4สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็คือทำครั้งหนึ่งส่วนใหญ่หมอก็จะนัดประมาณเดือนหนึ่งมาดูทีก็มันก็จะได้เห็นผลลัพธ์สุทธิและของการทำ1 session คือ1ครั้ง นึกออกไหม
แล้วหลังเราทำนี่ก็คือสามารถใช้แขนได้ปกติเลยใช่ไหม
ได้เลยเพราะว่าตัวเครื่อง มันออกฤทธิ์ที่ตัวชั้นไขมันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเจ้าตัวกล้ามเนื้อของเราก็คือทำงานปกติเส้นประสาททุกอย่างก็ยังมันก็ปกติเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอาการชาๆเวลาที่เราอยู่ข้างค้างท่านานๆอาจจะแค่นั้นเดี๋ยวพอเรากลับมาขยับทุกอย่างมันก็เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับสามารถกลับไปพิมพ์คอมเล่นมือถือหรืออะไรตามปกติ
อืม ค่ะ แค่นั้นใช่ไหม ก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เหมือนเดิมครับไม่บวมด้วยเครื่องนี้ชิวๆ
นี่คือครั้งแรกของมินนะคะ มันเย็น มันชิลแล้วมันก็สบายมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้มินก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่เปลี่ยนชุดนะคะ เตรียมตัวไปดินเนอร์ค่ะ มินคิดว่าการทำอันเนี้ยนะคะ มันก็เหมือนการที่เหมือนเราดูดไขมัน แต่ว่าไม่ต้องผ่าตัดนั่นเองนะคะ และผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย คุณหมอนัดมา follow up นะคะ อีก 4 week นะคะ ส่วนใครที่ทำแล้วไม่เห็นผลนะคะ คุณหมอเขากล้ารับประกันเลยนะคะ ว่าจะดูดไขมันให้ฟรีนะคะ ที่สวีคลินิกค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ